สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมาเป็นลำเพลิน Official ค่ะ โอ้โห ท่านพ่อของเรากำลังลงพื้นที่พบปะประชาชนค่ะ
ภาวนาอย่างเดียว ฝน ภาวนาอย่างเดียวอย่าให้ฝนตก
ปูเขาไปตกรอ
ใครก็บ่เคยได้ดอกบ่เคยได้กินต้มมันนี่เดินปูน
วัดหมุกแกงอยู่ใส่จ้ะ
อยู่บุรีรัมย์
ลำไปมาด มื้อนี้โอเคอยู่มื้อนี้โอเคอยู่
เมื่อวานน้ำเครื่องแข็ง
ลบแดงกูสิทายคนบ่ได้ทายมึงอีก
เอา
บ่ได้ทายหนังหนามึงได้เดี๋ยวนี้กูสิทายคนพุ่นอ่ะ
เบิ่งหัวหน้าฮอดดี
ย่างบางกล้องกูดีดีผีหลอก โอ
หัวหน้าฮ้อดดีมาแล้วค่ะ
เฮ้อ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 
ใส่เมลอนเมลอนเลยกันน่ะ โอ้ย
เอาเมลอนเมลอนแล้ว เมลอนเมลอน เออ
เมลอนนั่นเมลอนเมลอนเลย
ดีขึ้นอย่างร้อนมันเต้นอ่ะ เมลอนเมลอนเมลอนเลยเร็วๆซ้ายซ้ายซ้ายเดี๋ยวพันถ่ายรูปหน่อยถ่ายเร็ว
ยายแหลมค่ะตอนนี้อยู่กับยายไลค่ะไม่ใช่ยายแหลมค่ะ
เอาปูปูปู
ไป
ปูก่อนนั่งหน้าปูท่านั่งหลังท่าแดกดาก
นั่งถามปูอยู่นี่ละ
ใช่แม่สาเท่าน่ะ โอ้ สุดยอดเลยพี่น้องค่ะ
เล่น
พ่อการใจเต้นเมลอนเมลอนเลย
เล่นคือเก่าเขาก็มาเบิ่งกันเขามาเบิ่งการใช้คือเก่า
มื้อแลงเขาก็ได้เล่นคือเก่านั่นล่ะเพราะว่า บ่ตกดอกแม่แรงหลาย
อุ้ยนี่บ่อยแม่แรง ช่องไงไหม ไอ้ช่องหลักมาแล้วช่องหลัก
โอ้โอ้ เออ ป๋อมแป๋มค่ะ
เนาะบ่แป๊บเนาะเอ้ยกับเบิ่งแต่ในโทรศัพท์เนาะ จ้าแม่เบิ่งประจำ
ป้า
ตั้งแต่อุ๋งอิงมาอยู่ได้4-5 มื้อบนเข้าปานนี้ล่ะ
อืด
เบิ่งนั่นติดตาม อุ๋งอิงตาใด
โอ้ขอบคุณหลายๆครับเบิ่งซุมื้อบ่
เบิ้งซุมือ
ห้าแดกดัก มาแต่บ้านไหน
มาตั้งแต่บ้านน้องพ่อความโจรค่ะ
ไกลบ่ค่ะ
บ่จ้าบ่
บ่ไกลดอกเนาะยางมา ยางมาบ่
ขี่รถมาล่ะ
เอามันมวนมันมวน
จ้าจ้าจ้า
จ้าจ้า
บัตรหน้างานเท่าไหร่ก่อน
50
50 บาท
จ้า
ซ้ำเบิ่งฟรีพี่น้อง
โอ้ยสาดเพิ่นนี่คือหน่อยแท้
บัตรหน้างาน50 บาทเหมือนดูฟรี
เออ
มากันเอาศาสตร์มาอยู่สักอยู่หน้าห้านดู
อีพ่อเขาจะตีเฮาเด้ อย่าไปใกล้เลยเด้อมองหันมัน
พี่น้องบ้านนี้
มวนแบบนี้สุงานว่าไปงานไหนน่ะ
อยู่นี่ละมวนกูมูแม่
เต็มมากลากพี่น้อง
ตัดกันออกตัดที่เขาบัดนี้
เอาแล้วเมียหน่อยบ่โจกกันมาปูสัตว์
กรรมการค่ะ
อุ้ยกรรมการวัดมา กรรมการวัดอยู่ข้างหน้าเลยค่ะพี่น้อง
กลัวว่าขายบัตรเสร็จจะไม่มีที่นั่งนะคะ
บัตร50 บาทคือจังส้มฟรีนี่ล่ะ
ใหญ่38รอบเราก็ไม่ได้พื้นที่
ใหญ่ก็ต้องโดดไปเลยนี่กรรมการวัดนี่
เพิ่นบ่พอใจนะ
ได้กับว่าคักไหม
ใจจังยา
อันไปปูนางข้างหลังซะนั่นแล้ว
เขาไม่ได้เต้นดูนะ
เออ ผมซื้อฮอตดีนะครับ ผมซื้อฮอตดีนะครับ
อันคู่โรงเรียนอ่ะปื้มลายแล้วสิมาทานลูกกับเจ้าจะรับประกามาน่ะวัดลิสลายืนอยู่น่ะ
เกิดมาแม่
แล้วสิถ่ายรูปกับไผ
ฮอตดีป่ะ
ถ่ายรูปกับปาดีนี่แหละ
ฮอตดี การใช่มึงอยู่ซื้อการใช่เอ้ย การใช่เด้อ ฮอตดีเด้อ
พอดียังมาหนาเถ่าแท้
ดียังมันการใช่ยังผู้ให้แท้เมื่อไปอยู่บ้านไปการใช่ไปการผู้ให้ไปเมื่ออยู่บ้านไป เมื่อเช่าละนี่ต้องว่าแบบฮอตดีนี่
ฮอตดีเมื่อนี่เขา
เอา ฮอตดีถ่ายรูปก่อน ถ่ายเดียวก่อนถ่ายเดียวก่อน ยาสัน เอา
สวมร้อยที่หนึ่งนี่นี่
แล้วไปนะ
สะอ่อนฮอตดีเนาะ
ขอบคุณนะครับแรงเจอกัน
อาบแล้วจ้ะ เอาจังไหนบ่มีเหล็กซื้อ โอ้โย พาเมียมาเลยค่ะ
เร็วเร็ว เร็ว เร็ว ข้าวข้าว ไปไปไป
ไอ้น้ำยังย่อย
ไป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 
โอ้ยหลายค่ะพี่น้อง เวทีบ่ทันได้ตั้งปูสาดไว้แล้ว
เจ้าหน้าที่
อีกนาทีกว่า
เน็ตดีป่ะเนาะ
คุณลูกเจ้า พี่แมวแมวพี่บุ
ไหนอ่ะ
ดื้อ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  ห้ามลงสาดกันเด้อมื้อนี้เด้อ
เวียงไปเวียงมาจะกั้นเวียงระเบิดระบาดเบา เบาระบาดพี่น้อง
บอกกันขึ้นหลังครับผม
ที่คนเย็นที่หัวก็เย็น
ครับผม
เบาดี
โอ้เพิ่นพักในนี่ตัวพ่อทีมงานเฮาน่ะ
เกตุสังยู
พักอยู่ในนี่
เวลาเจ็บหัวแล้วต้องไปเบรกเลยเห็นรอๆแล้วบาดพี่น้องเป็นตะลุย
ปาดโอ้ หม้องอยู่หม้องนอนดีดีพี่น้องค่ะ ตากขน
หลังเลย ผมเห็นเลยผมมีคนหลายๆว่าก็ได้140นะคือ140ไม่150คนก็ไปจะได้กินเงิน ช่องเจียวไม่น่าช่องเจียวที่นี่ขายกันจ้าลายๆนั่นละอย่าไปทางนั้นที่ก็ไม่ออก
เปียกฮ้อนยอด
อย่าไปเห็นไปที่เบื้องนอกแกงเย็นพี่น้อง เพราะว่าพุทธะนี่
เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปค่ะพี่น้องค่ะ
คณะ